โอ้ วางได้
จ้ะครับมาลุ้นมาชมมาแรก <laughs> โอ้
ว้ายมันมาแล้วมา
อืม
ฮะ ว่าเหรอต้องเรียกว่าไม่ดึงเรียกว่าสิดิ
ไปละ
เรียกไหนทุกวัน
น้ำไหลน้ำวนครับตรงนี้
บ้านข้านข้านเลย
<coughs> บาทแรก กำลังจะเอาขึ้นครับ ว่าวันตรงนี้นะ ไหลไปพุ่น <coughs> บาทแรกบ่มีจักตัว บ่มีครับบ่ถือ
ว่า
ดึงอันนี้ดึงเสือกลับมาเนี่ย
ก่อนเนี่ยจะทำบ้านเลยนะ เรื่องผู้ร้านก่อนมีบอก ใช่ใช่ ว่างวัดพุ่นอ่ะ ว่า วันขับนี่ไปว่างวัดกันเลย ว่าลูกไปวันขับนี่ โอ้ย ว่าไป ไม่เจอวานบ่
บ่นี่ตรงนี้พ่อเจ้าเอิ้นทายังพ่อนี่
เอ๊ะ
มองนี่
นี่มันนอ
นี่น้ำเนาะ
เนาะ ไปวัน
โอ้พี่ มองหันนั่นว่าที่เขาเจ้าวันสูงบ่ได้แต่วันเรื่องห่างกันนั่นตัวนั้น
เออนะนั่นแหละน้ำรุ่นมาหันแล้วก็จะเล่หายหมด
ตั้งสูง
ข้างสูงหมดเลย วัด เดี๋ยวว่านไปเลย ลักษณะที่มันไปอยู่น้ำไหลอยู่บางอยู่น้ำ ที่ยังไงก่อนเดียว ปลาเรียน บ่ว่าจังเกียเลยสิมื้อนี้ ฮะ
ไปมาสอง โอ้ บ่แตก บ่แตกปานใด เดี๋ยวทางฝั่งคุณก็มี หว่านแหคือกันนะครับ อันนี้จะเป็นหว่านหาปลาหน่อย <coughs> แหที่ ตอนนี้จะขี่เรือหว่านแหห่างนะครับ บางตัวใหญ่อย่างเดียว ปล่อยเรือไปไกลแล้ว บ่ถึงนะบาทสองก็บ่ถึง ไปบาทที่สาม โอ้
ยังไง เนี่ย ปวดลงไปน้ำปวดลงไปน้ำปวด
โอ้ไปไกลเลย ถือว่านี่ บ่ถือ สามยังบ่ถือครับหมานมาเนาะไหม ลุ้นบาทที่สี่กัน บ่มีอีก